ก็สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆครับ CSI หกทุกท่าน ผมว่าวันนี้เนี่ยอาจจะมีคนมาทยอยมา เพราะว่าบางคนก็ปรับปรับตัวนิดนึงให้กลับมาอยู่เป็น อะไรไงฮะ โหมดที่จะต้องมาเรียนทุกวันเสาร์ผมก็ผมกับภรรยาก็เอ๊ะวันนี้อะไรเนี่ย <laughs> หลังจากตอนนั้นที่เราเรียนมาสองสองเดือนนะครับคุณแพทแล้วก็ พอหยุดไปเนี่ยก็เลยเอ๊ะวันเสาร์มันดูว่างๆพี่คนพอปรับตัวได้ไปเที่ยวมากลับมาอ้าวต้องมาเรียนแล้วเหรอแต่แต่ดีใจที่มาเรียนนะครับเดี๋ยวว่าผมคิดคิดว่าเดี๋ยวคงมีคนทยอยทยอยขึ้นมาอีกนะครับก็วันนี้เราก็มีได้รับเกียรติจากคุณแพทนะครับภาววิทย์ กลิ่นประทุมต้องต้องบอกว่าผมก็ซื้อหนังสือคุณแพทมาอ่าน พอสมควรเป็นหนังสือที่อ่านง่ายภรรยาผมก็ซื้อมาอ่านเหมือนกันครับก็ในวันนี้ได้ให้เกียรติมา แชร์ประสบการณ์แบ่งปันความรู้กับเราเรื่องเทคนิคด้วยครับงั้นผมไม่เพื่อไม่ให้เสียเวลาเชิญคุณแพทแล้วนะครับ
ก็โอ้โหข้างหลังไกลไกลจังไม่นั่งข้างหน้าครับ <laughs> นะครับ ก็ นี่นี่สัปดาห์จะสุดท้ายแล้วใช่ไหมครับ สุดท้ายเลยอ๋อโอเคโอเคนะครับ งั้นต้องทดสอบความรู้กันหน่อยนะครับ หลายคนบอกอะไรเนี่ยมีการทดสอบความรู้นะครับ ผมว่าเราเรียนเรียนกันไปหมดแล้วถูกไหมครับทั้งทั้ง fundamental technical ด้วยหรือเปล่าครับ ครับ อ่างั้นเดี๋ยวทดสอบทดสอบนะครับ มีหุ้นตัวหนึ่งนะครับอ่าตัวนี้ผมว่า ทุกท่านน่าจะรู้จักนะครับเดี๋ยวเข้า เข้าเว็บไซต์ตัวนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวถามก่อนรู้จัก Plan B ไหมครับ รู้จัก Plan B เป็นธุรกิจที่ดีหรือไม่ดีครับใครว่าดีครับ โอ้ทุกคนบอกว่าดีหมดเลย Plan B นะครับเออ มาถามในมุมนี้นะครับผมเปิดงบการเงินก่อนนะครับ Plan B เพิ่งเข้าตลาดเองนะครับโอ้เห็นเห็นตัวแดงคุณว่านักทุนมองว่าไงครับแย่แล้วตัวแดงนะครับ เป็นลบลบ หนึ่งจุดสามเก้า นะครับ อ่านะครับ Plan B เนี่ยนะครับ ถ้าใครได้ ไอ พี โอ เนี่ยคุณทราบไหม ไอ พี โอ เท่าไหร่มีใครได้ ไอ พี โอ ไหมครับ Plan B ไม่ได้เลยครับ แปลกใจไหมอ่ะหุ้นที่ขึ้นเยอะๆอ่ะ เราไม่ได้ แต่หุ้นไหนเข้าแล้วลงแบบ การบินกรุงเทพเนี่ยตึกใกล้ๆเนี่ยนะครับอย่าง บี เอ อย่างเงี้ยเราได้เต็มพอร์ตเลย นะครับสังเกตไหมสังเกตไหม เออคุณเคยถามไหมว่าทำไม ทำไมหุ้นดีๆเราไม่ค่อยได้ เพราะอะไรครับ เออเออน่าสนใจน่าสนใจ ไม่ผมก็เคยถามว่าเอ๊ะทำไมแบบเวลาหุ้นหุ้นดีๆเนี่ยรายย่อยไม่ค่อยได้ แต่ถ้าหุ้นไหนซื้อแล้วลงเอาลงเอาตั้งแต่แต่ก่อนมันมีอะไรเพสนะเพสหุ้นยาฆ่าแมลงวันนี้มันกลับขึ้นไปแล้วนะถูกไหมครับนะครับแต่แต่ตอนเข้านี่ลงแบบ น้ำตาไหลมีใครเคยได้เพสไหม มีไหมครับ เพสโอ้โหมีมีหนึ่งท่านเป็นไงครับตอนได้เพส คือคือตอนตอนตอนได้ก็โอเคถูกไหมคือตอนเราตอน marketing โทรมาพี่จะเอาเท่าไหร่พี่บอกมาเลยใช่ไหม พี่ซัดได้เต็มที่เลย เราเราก็แบบเอ๊ะทำไมอ่ะปกติเราไม่ค่อยได้ ไอ พี โอ ไงแต่คนเอางี้รายย่อยส่วนใหญ่ชอบ ไอ พี โอ ไหม ชอบถูกไหมครับเพราะอะไรเพราะว่า มองว่าเนี่ย ไอ พี โอ ส่วนใหญ่กำไรนะครับ แต่ ไอ้หุ้นที่รายย่อยได้ส่วนใหญ่จะเป็นหุ้นคล้ายๆแบบเนี้ย เข้ามาแล้วลงมหาศาลนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมอยากชี้ประเด็นนะครับทำไมหุ้นที่เข้ามาแล้วขึ้นเยอะๆรายย่อยไม่ค่อยได้ นะครับเพราะอะไรครับมีใครทราบไหม อ่ะอย่างเมื่อกี้ใช่ อ่ารายใหญ่เก็บไว้เยอะ นะครับอันนั้นเป็นส่วนหนึ่งนะครับมีอะไรครับ กองทุนอืมกองทุนซัด บี เอ ไปเต็มๆเลยนะ กองทุนอย่างบัวหลวงเนี่ยเต็มเต็มปอดเลยนะ บี เอ เนี่ยนะครับ แล้ว บี เอ ไม่ใช่หุ้นไม่ดีนะ บี เอ ก็หุ้นดีนะเดี๋ยวผมเปิดงบการเงินให้ดูก็ได้นะครับคือพวกนี้จริงๆไม่ใช่หุ้นไม่ดีมันไม่มีหุ้นไหนคือพวกแค่บริษัทที่เข้าตลาดส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเป็นบริษัทที่ดี นะครับ แต่บริษัทที่ ที่เข้ามาแล้วขึ้นแรงๆตอนหลังเนี่ยหลายๆบริษัทไม่ใช่บริษัทที่ดีนะ เออ คือมันคนละเรื่องกันอะคือวันนี้ผมกำลังจะบอกว่านักทุนกำลังงงอยู่กับเรื่องของมูลค่ากับราคา value กับ price ทุกคนคิดว่ามันเป็นเรื่องเดียวกัน ถ้าคิดแบบเนี้ย เราคิดแบบคนส่วนใหญ่นะ คิดเหมือนคนประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะที่เข้าตลาดแล้ว ไม่กำไรอ่ะ นะครับ อ่ะเรามาดูตัวนี้กันก่อนนะครับ Plan B เปิดงบการเงินนะครับ มี มีใครสอนดูไปแล้วครับมีอาจารย์ท่านไหนสอนดูเรื่องนี้ อ่ะโอเคงบการเงินเปิดนะครับปุ๊บ Plan B โอ้โหไม่มีอะไรให้อ่านเลย นะครับ อ่ะมูลค่า หมื่นเจ็ดพัน หมื่นเจ็ดพัน ล้าน นะครับ พี แปดสิบสี่ เท่า คุณว่าถูกหรือแพงเดี๋ยวก่อนดูแค่นี้ก่อน พี แปดสิบสี่ เท่าแปลว่าอะไรครับ พี แปดสิบสี่ เท่า มีใครทราบครับ พี แปดสิบสี่ เท่าคือ แปดสิบสี่ ปี คืนทุน เฮ้ย น่าประหลาดใจว่า ทำไมคนซื้อหุ้นที่แปดสิบสี่ปีคืนทุนนะครับ P เดี๋ยวก่อน พี อี หามาจากอะไรครับตัว พี อี P คือ price ถูกไหม E คืออะไรครับ earning คุณพอจะเดาได้ว่า earning ตัวนี้เท่าไหร่ทำไงครับ เอา เอาอะไรครับ อ่าถูกต้อง ก็เอา earning per share เนี่ยนะครับเราหา earning per share จากจากตรงนี้เนี่ยแสดงว่าคุณลองเดาซิว่าตอนนี้ earning ของตัวนี้ประมาณเท่าไหร่ครับ ไหนใครช่วยผมคิดนิดนึง ตอนนี้มูลค่า หมื่นเจ็ด หมื่นเจ็ดพัน ล้านเนี่ยนะครับมันมาจากพูดง่ายๆว่า วันนี้กำไรสุทธิเนี่ยนะครับ กำไรสุทธิเนี่ยคูณแปดสิบสี่เท่าจะเท่ากับตัวนี้ ไหนใครช่วยผมหานิดนึงว่าวันนี้กำไรสุทธิน่าจะเท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ครับ หมื่นเจ็ดพัน ล้าน หาร แปดสิบห้า ประมาณเท่าไหร่มันเท่าไหร่ครับ เล่นเหมือนเรียนคณิตศาสตร์เลยหลายคนบอก <laughs> เท่าไหร่ครับ ประมาณสองร้อยล้าน ทันไหมครับท่านไหนไม่ทันทันไหมครับ หารได้จากอะไรครับ แสดงว่ากำไรสุทธิวันนี้เนี่ยกำไรสุทธิของบริษัทเลยนะไม่ต้องต่อหุ้นนะกำไรสุทธิของบริษัทเลยเนี่ยวันนี้ประมาณสอง สองร้อยล้าน นะครับ มูลค่าตลาด หมื่นเจ็ดพัน ล้าน พี แปดสิบสี่ เท่าคืออะไรคือถ้าบริษัทนี้ไม่เข้าตลาดเนี่ย เขาได้กำไรสุทธิเนี่ยต่อต่อปีก็คือปีละประมาณสองร้อยล้านถูกไหม ทำอีกกี่ปีครับถึงจะได้ หมื่นเจ็ดพัน ล้านทำกี่ปีครับ ทำอีกแปดสิบสี่ปีไง นะครับดังนั้นถ้าบริษัทนี้ไม่เข้าตลาดเนี่ยถ้าเป็นถ้าเป็นแพลน B ที่อยู่นอกตลาดนะครับ เจ้าของก็จะได้รายได้ปีหนึ่งประมาณสองร้อยล้าน นะครับอันอันนี้ assume ว่าบริษัทไม่ได้เติบโตนะ เราเรากำลังมองว่าถ้าบริษัทนี้อยู่นอกตลาดเนี่ยปีนี้เจ้าของก็ได้แค่สองร้อยล้าน แต่วันนี้พอเข้าปั๊บเจ้าของได้ หมื่นเจ็ดพัน ล้านหลายคนบอกอะไรเกิดขึ้น อะไรเกิดขึ้นครับ เออ หลายคนบอกสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือความคิดในหัวของฉันว่าจะเอาบริษัทฉันเข้าตลาดบ้างถูกไหม นะครับมีใครทำธุรกิจส่วนตัวไหมมีไหมครับ อ่านะครับคือพูดง่ายๆถ้าถ้าบริษัทพี่เข้าตลาดก็ แต่คงไม่เท่านี้นะ แปดสิบสี่ เท่า ทำไมนักลงทุนถึงยอมให้โอ้โห มูลค่าขนาดนี้ครับ ความคาดหวังในการเติบโตในการธุรกิจถูกไหม ใช่ไหม ใช่ แล้วเอาตาม logic เลยคุณว่ามันจะโตขนาดนี้จริงเหรอ คุณว่ามันจะเป็นอย่างนี้จริงหรือเปล่า อันนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับ เพราะมันคือทั้งหมดของของเรื่องหุ้นเลย คือบางครั้งเนี่ย จริงผมเข้าตลาดหุ้นผมสอนสอนหุ้นเยอะมากเลย แต่อันนึงที่คนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจอ่ะ เขาใหญ่ไม่เข้าใจว่าหุ้นคืออะไร มีใครทราบไหมหุ้นคืออะไร หุ้นเนี่ยคืออะไร คืออะไรครับ ความเจ้าของการธุรกิจใช่ก็ จริงๆใช่เลยนะ แต่ถามว่าคุณนึกภาพว่านักลงทุนมองอย่างนั้นหรือเปล่า นักลงทุนมองอะไรครับ ในใน ในเชิงของนักลงทุนคุณคุณลองวันนี้ลองให้คุณหลับตานิดหนึ่งแล้วแล้วมองนึกไปว่าวันนี้นักลงทุนในตลาดที่เข้ามาวันนี้ประมาณหนึ่งล้านบัญชีแล้วฮะ นะครับซึ่ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในนี้เจ๊งครับติดหุ้น เอ เจ พี นะครับ คุณคุณลองนึกภาพว่าคนเหล่านี้เนี่ย เดี๋ยวก่อนนะทุกคนที่เข้าตลาดหุ้นอย่างแรกเนี่ยมีการศึกษา นะครับแล้วมีเงินด้วยแสดงว่าเขาเป็นท็อปของประเทศนะ เขาเป็นพูดง่ายๆว่าเป็นเป็นถ้าถ้าเป็นในประเทศเนี้ยเป็น top ของพีระมิดเลย ถึงเข้าตลาดหุ้นได้อะ แต่คำถามว่าทำไม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เขาถึงขาดทุนเพราะอะไรครับ เพราะเขามองตรงนี้ไง เพราะเขามองอะไรครับ เขาไม่ได้มองว่าหุ้นเป็น ความเป็นเจ้าของนะ เอาถามจริงคุณมองว่าหุ้นคือความเป็นเจ้าของจริงหรือเปล่า คนที่มองว่าหุ้น เหมือนหุ้นคุณคุณซื้อหุ้นเหมือนเป็นเจ้าของอ่ะมีใครคิดแบบนี้ไหม คุณว่ามีไหมในตลาด อ่าใช่ อย่าง อ่าอย่างต้นนิเวศนะครับ เออคุณกวีนะครับ แล้วเขามองต่างนักลงทุนทั่วไปไงครับ นักลงทุนทั่วไปมองแค่ มองแค่นี้เอง ถูกไหมครับวันนี้คุณบอกเอาเอาเอามือใหม่เข้ามาตลาดเลยปุ๊บมาเรียนปั๊บเนี่ยหุ้นพอแบบนี่แพนบีคนส่วนใหญ่มองแล้วครับโอ้โหสี่บาทถูก นะพอเปิดปตทโอ้โห แพงสุดยอด วันเท่าไหร่นะสามร้อยกว่า นะครับ อันนี้คือกับดักแล้วนะ นะครับกับดักเพราะอะไร เพราะสี่บาทเนี่ยจริงๆคืออะไรครับ คือแปดสิบสี่ปีคืนทุนนะ นั่นหมายความว่าถ้าคุณถ้าคุณเข้าไปเป็นเจ้าของกิจการนี้สมมติคุณคุณคุณซื้อกิจการนี้ไปเนี่ยคุณซื้อด้วยเงิน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านน่ะ เหมือนวันนี้ผมยกตัวอย่างนะ คุณเจอบริษัทหนึ่งคุณบอกมี potential มากๆเลยนะครับอีกหน่อยคงเป็นอีกหน่อยอีกหน่อยเราเรารู้มันชัวร์มันไม่ชัวร์ถูกไหมแต่เขาบอกอีกหน่อยเนี่ยมันจะ control ตลาดสื่อนอกบ้านซึ่งเป็นอนาคตของประเทศเดี๋ยวนี้คนรุ่นใหม่อยู่คอนโดนะครับ ก็บริโภคสื่อในบ้านน้อยลงเขาชอบมีชีวิตนอกบ้านดังนั้นบริษัทเนี่ยเป็นบริษัทที่ดีมากๆสมมติผมผมโอ้โหผมผมเจ้าของแผน บี ผมอธิบายให้คุณฟังเพื่อจะขายธุรกิจคุณนะนะครับคุณฟังแล้วเป็นไงโหเคลิ้ม เป็นความเคลิ้มไหมโอ้โหอีกหน่อยจริงๆนะคนรุ่นใหม่เนี่ยต้องออกนอกบ้านนะเดี๋ยวนี้ออกนอกบ้านหมดและนอกบ้านก็จะมีสื่อของผมแผน บี อยู่ทุกที่ นะครับดังนั้นผมจะขายคุณในในราคาแปดสิบสี่เท่าของ earning ของผม คุณเป็นไงครับ คุณเป็นไง คุณไม่ซื้อครับ ถูกไหมแต่ถ้าผมบอกผมขายคุณสี่ สี่บาทเก้าแปดคุณเป็นไง โอ้โหถูกมากซื้อไหม ซื้อวันนี้หุ้นตัวนี้ขาขึ้นหรือขาลงครับ ถ้าซื้อตัวนี้ในระยะเวลาสั้นๆเนี่ยคุณว่ากำไรหรือขาดทุน สั้นๆสั้นๆอาจจะเป็นสักสามเดือนข้างหน้า น่าจะกำไรหรือน่าจะขาดทุนใครว่าอ่ะผมยกตัวอย่างนะวันนี้เปิดไปวันจันทร์เนี่ยคุณซัดตัวนี้เลยแผน บี ปุ๊บเข้าพอร์ต ลองเดาซิว่าในอีกประมาณสัก สามสี่ เดือนข้างหน้าเนี่ยมันจะขึ้นหรือลง ใครว่าขึ้นครับ ใครว่าลง เชื่อไหมขึ้นแล้วเดี๋ยวมาดูกันสามเดือนข้างหน้า รู้ว่าทำไม คุณทราบไหมว่าทำไมแปลกไหมเดี๋ยวก่อนแปลกไหม แปลกไหมครับ เราแปลกใจถูกไหมทำไมหุ้นแพงไม่ลงสักทีนึง นะครับทำไมหุ้นถูกซื้อเท่าไหร่ยิ่งซื้อยิ่งลง สังเกตไหม หุ้นถูกอย่างเช่นอะไรครับวันนี้หุ้นถูก แจ๊ดแจ๊ดถูกครับเดี๋ยว เอาเอาผมว่าพวกคุณทำกันบ้านมาแล้วตัวไหนถูกขอผมสักตัวหนึ่ง เอเจดีไม่ถูกนะเอเจดี เมื่อกี้ตัวไหนนะครับ โพโพล่าถูกอะครับ เอาเอาบริษัทที่เราเราเข้าใจกันเดี๋ยวก่อนปตทถูกหรือแพง หลายคนบอกอันนี้ก่อนตัด ตัดเรื่องอนาคตออกไปก่อนวันนี้กำลังคุยเรื่องเรื่องเรื่อง value ก่อน ผมตัดเรื่องอนาคตไปก่อนนะตัดเรื่องอนาคตเอาไว้ถามว่าถ้าพูดเรื่องอนาคตเนี่ยเราพูดยังไงก็ได้ถูกไหม แต่เราตัดเรื่องเราเราเข้ามาเรื่อง value ก่อน เรื่อง value คือเรื่องของมูลค่าจริงๆเลยของธุรกิจวันนี้ นะครับ ตัวนี้ถูกหรือแพง แพงมากเราตัดอนาคตไปก่อนนะแพงมากนะครับ เดี๋ยวมาดูปตทสินะครับ เป็นธุรกิจที่เรารู้จักกันดีนะครับ สิบแปดเท่า เป็นไงบ้างครับ เทียบกันแผน B ปตทอะไร แพงกว่ากันครับ แผน B ถูกไหมนะครับแต่ถ้าถามรายย่อยโอ้ยแพงนรก สามร้อยหกสิบเอ็ดบาท นะครับต่อหุ้นถูกไหมนะครับ แต่ถ้าเป็นแผน B โอสี่บาทถูกนะครับ แต่ในความเป็นจริงเนี่ยนะครับคุณนึกภาพว่าตัวเนี้ยนะครับแผน B ผมไม่แน่ใจว่าจะปันผลได้หรือเปล่านะครับแต่วันนี้คนส่วนใหญ่เวลาอ่ะถ้าคุณมองตามตลาดคุณจะมองว่าไง คุณดูจากงบการเงินก่อนโอ้โห ปีปีห้าสี่นะกำไรแสนล้าน ปีห้าห้านะกำไรแสน ปีห้าหกเก้าหมื่น ปีห้าเจ็ด